โอ้พริกไทย
Are you ready? Let's dance.
ปลาเพิ่นได้อีกกระปูใหญ่
Comme il est beau.
อูโลโล ได้ปลาหมึกแม่อะไรนี่ว่าซั่นได้เพิ่นจับปลาหมึกได้เพิ่นบ่รู้จักปลาหมึก ตาไปแล้ว เป็นตาฮักแถเบิ่งเด้อที่แรกมาใหม่ๆอายกันเด้บัดนี้เล่นนำกันแล้ว
Élise, viens te cacher, viens te cacher.
โอ๊ยอายกัน เว้ากันอายกับน้อง
Viens te cacher, viens te cacher.
เอ้า
Viens te cacher, viens te cacher. Viens te cacher, viens te cacher.
ลืมบอกเวลาตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ
Non. Cacher, cacher, cacher derrière papa.
เรามาจับกระปูอีกกระปูกันนะคะ
Cacher derrière papa, c'est Anthony, c'est le loup. Anthony, c'est le loup, il a dit. Il en est le loup. Il en est le loup.
แล้วดูเนี่ย
Et oui, c'est qui hein, le loup?
ตะกี้สาร
Ah
สุนัขจิ้งจอก
มาอย่าง
ว่าเป็นหมา
หมา
ไม่มา
หมาจิ้งจอก
หมาป่า
Le loup.
เอา
แล้วลูกหมาจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก ภาษาไทยก็สุนัขจิ้งจอก ภาษากลางน่ะ ภาษาอีสานก็หมา หมาป่า
ภาษาอีสานแต่หมา
หมาป่า
หมา
หมาป่า
บ่แม่นหมาจิ้งจอก
หมาหมา หมา
หมาป่า
Le loup. Anthony.
Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน เราพร้อมแล้วนะคะที่จะไปหาอีกระปู
มาจุบเน่
เอลิจะจุ๊บก่อนนะ จุ๊บก่อน
Bisous, maman.
อืม
Mmh. À tout à l'heure, maman.
เรียก ป๊าป๊าจังพาเอลิไปย่างข้างก้อนหินเด้อ
À tout à l'heure.
ถูกต้องนะ เอ้ยเอลิค่อยไปเดินกับบนก้อนหินกับป๊าป๊านะ ไปแล้วค่ะ นำงะนำทีมโดยแม่บีท โอ้ยผลท่านที่เพิ่นได้จับได้แล้ว ไหน
เขาเรียกว่าปู
ปูหินบ่
บอ
ปูล่ม
ปูลม เขาเอิ้นว่าปูอิหยังฮึ
มามาพี่ไทยจับได้สองตัวแล้วว่าสันเด้ใส่เบิ่งดู โอ้เก่งมากเลยค่ะ
นี่อยู่นี่ก็มี
ไหน อันนั้นนี่
อืม ดูได้ ไอ
มันเร็ว มันเร็วเถอะเด้พริกไทย
อยากมันเร็วมันเร็ว
นี่นี่นี่พริกไทยพริกไทย นี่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 
ถือ
แต่งอมๆอยู่นั่นดิ ว่าไงเลยโอ้ยเจ้าของจับว่าเป็นเว้ย
มันจะเป็นอยู่แต่ว่ามันไปเร็ว
โอ้พริกไทยได้สามตัวแล้วนะคะ
ตัวใหญ่อยู่ในนี่
จับเอาเลย
บ่ได้มันอยู่ในที่สุด
ไหนไหนในสองตัวปลาที่โตอะไรปลาที่โตตัวบางใหญ่เลย
เฮ้ย
<laughs>
ตัวนี้ก็ได้
จับเอาทั้งขางมันจังสั่นล่ะลูกอย่าไปจับเอาทั้งหนามันทั้งหนามันฉีหนีบเด้
จ้ะ
โอ้ย พี่พริกไทยพริกไทย นี่นี่นี่ตัวงอมๆกันน่ะ เห็นไหม คุณนะเห็นบ่ทางในคุณเห็นบ่
โอ้ยตัวทางในมันเสียบ่ได้
ได้ไหม
ได้
โอ้ <laughs> เดี๋ยวมันฉีดินได้
แม่ได้ตัวบางใหญ่
ไหน
นี่
โอ้
จับจังสิ
ไหน
จับจังสิ
นี่
นอน
จับเลย
คุบเอา
จับเลยลูก
ทั้งขางมันแหม
มันบ่หนีบดอกจับเลย
นั่นเด้สองตัวเลย
จับโอ้ย โอ้ย
นี่เด้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
เอาเอาพริกไทย
นั่นน่ะเห็นบ่เบิ่ง
โอ้ยก็หลายเลย
เบิ่งแม่บี
จับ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  จับพริกไทยจับ
มันหนี
เดี๋ยวพริกไทย ห้ามห้ามห้าม
อุ้ยมาได้ซ้ำตัวบักไงหนึ่ง
จับพริกไทยบ้างกูด่ะ
อย่าไปนี้กูอีแป้งกู
ป๊า ด
มามาจับพริกไทยจับ อ่ะมามามาผู้ใดมันออกมันผู้ใดผู้ใด
คุณน่ะป๊าดคุณน่ะ
เขาเอิ้นปูสะแหม
แม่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 อะแม่
ปู
แบบ
หนูจับบ่ได้แม่
สาแมว จักปูอีหยังดอกว่าปูหินปูอันนี้ล่ะ
ที่เขาไปดองไหม
ดองใส่อีกกับเอ่อไปดองตำกับตำบักหุ่งนั่นไหม
โอ้ยมันไป
เต็มแล้วบ่ทางพุ่น
ไปจับซอยเขากัน
สองฝั่งเลยนะคะ โอ้ย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้บักไร
หาขี้เกโปแล้วทางนี้มีการทำหาขี้เกโปแล้วมันหนีบมือแล้วนั่น นั่น
ไอ้
บอกว่าอันเอาอันจับทั้งขางมันอย่าไปจับทั้งหน้ามัน
เออ
อุ้ยพี่ไข่จับเอาจับเอา
เอาพี่ไทยมีถุงมือหนูมีแต่โซ่หนูมี
โคตรเลย โอ้ย โอ้ยไปไหนอะ
ใช่ล่ะ อุ้ยเบิ่งเบิ่งพริกไทย
โอ้แต่บักไรนึงไอ้อยู่นี่
เบิ่งพริกไทยอ้ายอ้ายเอาอยู่พุ่น
ไอ้ ไอ้ได้ นี่นี่อีกตัวนี้ตัวนี้
แล้ว
อยู่นี่
จับได้แล้ว
โอ้ยพริกไทยบ่แม่นเต็มกับคู่หน่อยแล้ววะ
หนู
ว้าดพุ่นน่ะป๊าดอังเกต <laughs> ป๊าด ขึ้นมาเป็นสี่ตัวห้าตัวเป็นจุ่ม
เอาเอาเอาไปไหนอ่ะ
เป็นจุ่มมาโลด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาโทปาโท
หนูจับบ่ได้หนูเมียน
พริกไทยกะถุงมือมาแบ่งเอื้ออันไอ้อันนึงพุ่นน่ะปาด
อันนี้ลูกบ่ได้ใส่นี่ อันนี้
พุ่นน่ะ
ไอ้ไอ้ครั้งนี้เคยบ่ได้ใส่
พุ่นน่ะปาด
ทางไหน
พุ่น
นี่ ทางใส่
เดี๋ยว
โอ้นอนเองแม่งอยู่นี่
เดี๋ยว
โอ้
สังเกต
มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่นี่แม่
สองโตพุ่นน่ะ
แม่
เห็นบ่
ได้แล้ว
โอ้จับเทือละสองเลยครับ
แล้วมันนั่นสิไปอัน
โอ้ อยู่ตรงนี้ตรงโขดหินนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะแม่เพิ่นน่ะนี่ได้บ่
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหน
มันขึ้นมา พุ่นน่ะ
เดี๋ยวไอ้ไปเบิ่งอันเขากัน
พุ่นน่ะนอน
เดี๋ยวแม่
นอนอักลีกอักลากอยู่พุ่นน่ะ พริกไทย พุ่นน่ะ
มาม่าเฟกวะ
อุ้ย ไม่ได้ <laughs> มันลงไปแล้ว อีแม่ได้อันนี้พี่ไทยมาดูอันนี้ ว้าย <laughs> ฉันได้ปลาหมึก
เดี๋ยวมาเรียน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 
เรียนมาได้
อีแม่ได้ปลาหมึก
ไอ้เรียนได้ เอาได้ปลาหมึก
ได้
แม่ได้ปลาหมึก
แม่ได้ปลาหมึก
แม่แม่เพิ่นได้ปลาหมึก
ไหน
อ่ะ
ไหน เย้
ว้ายว้ายมันจะมุดหนีแล้วนะนะ
เอาใส่
เอามาใส่แม่
ใส่ถุง
เอาสาลายมาใส่มันเนี่ย ว้าย
เอา
มันสิมุดออกตาข่ายแล้ว ว้ายว้ายมันสิบ่กระดึบหนีบ่นะ
มันกะสิดึบนี้แล้วนี่
โอ้โห
เดี๋ยวเอาสาลายให้
มีเมีย
นะ
Moi, j'ai attrapé un méga crabe.
มันกินแล้วกินแล้ว
ลาโคกา
Oh ouais, petit poulpe. Viens, Tony, t'inquiète. Regarde. Petit poulpe. Là, regarde, tu le vois?
โอ้แม่คือเก่งแท้ได้หอดอันปลาเมือก
ปลาหมึก ตาบ่ดี
ดาวโก
ตาบ่ดีเด้อนี่คือได้เห็นปลาหมึกว่ะ
ดาวโปรมามา
ปลาคนใดอีหยังนะ
Regarde celui-là.
ปลาคนใดอีกระปูใหญ่
Regardez comme il est beau.
โอ้โลโล
Regarde.
ปลากามกับบังใหญ่นึง ปาทิโทปาทิโท
Il est pas content, hein?
ปาทิโท
Vraiment. Attention, j'en pose.
ใหญ่คัก
Avec,
ปลา เมืองของเพิ่นกับของเฮาบัดนี้
ใส่ปลาหมึกเธอเด้ Là, là, là.
นั่นเด้
Là, que, regarde.
ปลาหมึก
Anthony, viens.
Il est beau, le poulpe.
Maman, j'ai apporté.
Ça, c'est trop bon, ça.
Viens voir.
ว่ามันตัวอีหยังไปหาจับเด่นน่ะนะ
C'est quoi ça, mon fils?
เห็ดทะเลบ่ เห็ดทะเลบ่แดงๆบ่กล้าจับ พากันเก็บ ลาลาลาเพิ่นว่า เอ๊ะจับเลย
เตะไอ้งู
โอ้ <laughs> มันก็จับเพิ่นเนี่ยไว้แท้วะ นะ
โอเค
นี่พริกไทยตัวหนึ่ง
นี่นี่
นี่ หมด <laughs> ผลงาน ผลงานการแสดงของพริกไทย กับของเอื้อยเกดแบบเดียว กับเต็มกับครุ
อุ้ย
ว้ายลูกสาววะแม่อะไรนี่ว่าซั่นได้เพิ่นจับปลาหมึกได้เพิ่นบ่รู้จับปลาหมึก <laughs> จับได้ก็มือเลยเอามือจับ ว้าว
อุ้ยมันอันนั้นมันนั่นพงอันนั้นเขาตาหนู
เก่งมากเลย <laughs> ทำอะไรกันตรงนี้น่ะ
Pas la main. Pas de la main là.
ฮะ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
มัน
Viens dans les bras.
ป๊าด
Attends, fais un montage vidéo. Attends, non, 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 non. Vas-y, mets-le comme ça. La main retournée.
Viens, viens.
Là.
ป๊าดโตบักใหญ่เลย
Anthony, il est là, il est là, Anthony, Anthony.
C'est beau, hein.
จนมาเป็นคน ทิ โททิ โท
Et regarde quand tu mets.
Prenez là-bas.
ป๊าดทิโท
ยาวพริกไทย
โอ้ย อันนี้ปลาหมึก
C'est ma, ma belle-fille.
ปลาหมึก มันอันนั้นพ่นน้ำหมึกออก
Evan ne m'arrête plus maintenant.
Élise, ne pas mettre les mains, ne
Tac, le saut, Evan.
<laughs> ไม่ ดำ
pas mettre les mains.
Tac, dans un plein bonne.
Papa, il tient.
Hein.
อันนี้มีแต่อันนี้ เด้นี่
Faut voir que tu les relâches. Hein.
Ah, qui là-bas?
ฮะเป็นแนวใด
Picaille.
มีแต่อีกระปูได้เด้นี่
Attention.
Putain,
เดี๋ยว
ว้าลาลา
Attends, elle y va, elle y va.
ลาลา
เดี๋ยวไอ้บ้าอยู่
On y va.
Vas-y, va avec,
พุ่นนะ
นี่นะ
avec Elias.
ไอ ปลาหมึก เอลิส
Pas le saut là.
น้องเอลิสเห็นปลาหมึกไหม
Regarde, regarde, regarde.
เธอมาจับแหม่ <laughs> มาจับให้ลูกสาวเธอนี่เด้
S'ils sont petits, relâche-les, Evan. Relâche-les.
ปลาหมึก นี่ปลาหมึกไง
Eh, il y en a trois millions de tonnes, relâchez.
เอาเอา ปลาปลาไฟสายมาพี่นะ
Ouais. Ça fait mal, elle me dit ça.
Non, c'est les mêmes. Ils n'arrivent pas à monter.
Si, si, il y a des crabes de sable, regarde tout ton cheveu. Il y a des crabes de sable dedans.
Regarde.
Et
นั่นนะ
Élise.
Non, c'est les mêmes.
Elise, regarde.
เอลิส เอลิส
Élise, restez là.
เอลิสมาดู
Si, ça, tu peux pêcher avec, mais c'est pas cela.
เอลิส
Anthony, il est là, regarde.
เอลิสมาดู
Pas la poulpe, c'est pas
เร็ว
Regarde ta maman, elle a attrapé.
Hein? Pas le poulpe.
Regarde ta maman, elle a attrapé celui-là.
Regarde, regarde le poulpe.
เนี่ยเอามาเอาใส่เอาไปน้ำกันโหลดเนี่ยเอาเอาไปเลย โอ้ได้สองตัว
Bah, il manque plus que la dorade.
แจ็คพอต
Les clochettes, on les a pas trop entendues, hein.
Tu veux que je les fasse bouger, si tu veux.
มันดูมันดูด
C'est que ça.
มันดูดโอ้ย
Hein.
มันดูด
Vous savez, t'as vu, je suis, euh, je suis devin.
ว้าย ว้าย ว้าย
T'as vu la meuf?
อันนี้เอื้อยเกตจับได้เพิ่นละถามแม่ แม่ละมุด
La sèche, elle a craché tout son ventre.
น้ำปอดปอดอยู่แม่ละว่าจม
Ah ouais, elle a bien fennéqué les crabes.
ให้ โอ้ยเด็กน้อยซุ่มนี่จังไดมันคือบ่ฮู้จักหนาวแท้
Regarde.
ซั่นดอกเล่นเด้อค่ำบัดนี้ยังเล่นน้ำแท้ๆนางจับเอาปลาหมึกจับแล้วมาถามแม่เปิ้นปลาอิหยังนี่ว่าซั่นโตอิหยังนี่เพิ่นว่า
Attention, tu vas abîmer les, les baskets. Tony, ça te plaît ça, hein, Tony? C'est bien la pêche, hein?
ปลาดีโท
C'est quoi ça?
Tu vois, c'est comme ça qu'il faut que grandissent les enfants.
โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่น อ่ะ
Regarde comme elle est belle, un peu.
ว้าย
Ah.
ว้ายพุ่นน่ะมันพ่นน้ำได้อีกแล้วโว้
Regarde, regarde, là.
ปลาดูวายวายวายก็จังอีกับปิงแท้วายทากทากทะเลมึงโอ้ยโอ้ละเนาะ
Regarde.
โอ้โหโอ้ละเนาะ
Regarde, là tu vois la tête là.
นั่นละเต็ดหัวมันอยู่นี่หัวตา
Tu mettais ton épisode au début.
อันนี้ตามันบ่นี่ซาเซเลเซีย
Ouais, tu veux le voir nager? Regarde.
ดูดู
Tu vas voir, il va nager. C'est dans les... Là.
ไม่มีปีกก็มาเสร็จแล้วแม่ปลาปิยอง
Ouais.
โอ้จังผีเสือนี่
Allez.
โอ้ยยุยยุยยุย
Elle a lâché?
Oh, faut poser là.
Oui.
Mozza, non.
ทาก
Non, mais ça non.
ทาก ทะเล
Non, mais elle va pas l'attaquer.
ทากทะเล
Quand tu vas pas, quand il va être tranquille, il va nager, tu vas voir. C'est trop beau quand ça nage. On dirait un papillon.
เนาะ
Oh, regarde, il y a un œuf de roussette, là. Il y a un œuf de roussette.
Ça, c'est ça, c'est une raie.
Ah bon?
C'est un œuf de raie. Regarde, ramasse-le.
Maman m'a dit que c'était un œuf de roussette.
เอ้า
C'est un œuf de raie.
อีหยังที่เราบ่เคยเห็นเราก็สิได้ เห็นมื้อนี้ล่ะ
Ça, c'est une raie. Ça, c'est un œuf de raie. Tu sais, les grands poissons plats, là. Eggs, on
อีหยัง
Tu sais, les manta, manta, mais.
fish. Voilà, ça, c'est l'œuf de raie.
อีหยังตาบ่ รู้จัก
Les raies manta, mais.
บ่รู้จัก
Elle est morte là, tu penses?
แปลให้แหน่แปลว่าแนวใด
Non, non, je vais pas l'ouvrir, je vais la garder comme ça et la faire sécher.
เอ้านางบ่ ไป
Tu regarderas, sur, tu tapes sur Google, œuf de raie.
บ้านเราอิหยังเกาะหอยทากกันมันจะเป็นอันมี มีกระดองอันนี้นางบ่มี
Regarde, papy.
กระดอง
Œuf de raie, ça.
นางบ่มีกระดองหลัง
Il est mort.
นางบ่มีกระดองหลัง
Ah, il a un trou, il s'est fait
ทาก ทะเลหอย ทาก
Ouais,
bouffer sûrement.
ทะเล
où il est sorti où c'est...
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไป เร็ว
Bah, vu le trou, il doit pas sortir.
นี่นี่นี่นางไปเร็วเอ้ามันถือไฟเธอเธอแสงไฟมาเอง
Hein.
C'est pas la même le lumière.
มันหยานไฟแห้ง
Le lampe, c'est pas la même, hein?
Ah, t'entends?
Claire là-bas, là.
ไปแล้วไปแล้ว
Il arrive là.
T'entends le bruit?
Non.
T'entends les bruits des crabes en dessous, c'est...
Si tu es là, tu fais ta baignoire, tu
ไปแล้วค่ะตาไปแล้ว
Ah, regarde, tonton, il part, il part.
ไปแล้วไปแล้ว
Ouais, c'est la baignoire.
รู้แล้วเห รอ
T'as vu, papy, comment ça nage?
Mais ça se C'est trop beau.
Ah, ça.
ลงไปเป็นแบบเธอเราจะปล่อยมันนะคะ
Non, après. Regarde. Voilà.
บ่มี ผู้ใดกินกันเลย
Et euh, voilà.
ก็เลยปล่อย
C'est pas, c'est pas déverser. Viens, viens, toi, tu sais, c'est joli à voir. Regarde, regarde.
กำลังจะดีด ไป
Viens, Anthony, là. Là.
Allez, c'est bon. Regarde,
โอ้เร็วๆไปเร็วไปเร็วตัวนี้ไปเร็ว
Ouais. Le poulpe est dedans.
เนี่ยมันลอยลอง ลองเนี่ย
La sèche, elle va accélérer de.
Allez, descends. Allez, pas à la main, à la main, à la main.
Vas-y, Reine. C'est vrai.
Mais tu vas voir qu'il va me ventouser.
ไปเร็วเอา
Ah, il est mal.
คือบ่ไป
Regarde, regarde, regarde le poulpe.
ไปเร็วไปเร็วตัวนั้นไปเร็ว
Il bang, bang. Il est là.
Tu sais que ça change de couleur et tout. C'est la
Il est mort là.
Non, non, là, je regarde.
นอนนะเปลี่ยนสีแล้วนะเห็นไหมเป็นสีดำแล้ว
Ah, son dos il est ouvert. Son ventre il est ouvert.
Ouais, c'est joli. C'est phosphorescent.
โอ้
Ah, peut-être il est mort, hein.
Non.
Non, quand il est mort, normalement il devient tout blanc.
Regarde. Ouais, qui lâche là au bord.
Et en fait,
เกิดละ
les, les poulpes, normalement, ça se met sur les blancs de sable et ça se camoufle.
เอดิ ท เอดิท
Ah, je pense qu'il est mort.
เอดิทปากแดงเอดิทกินแต่สตรอเบอรี่
Ouais, il est mal là. Non, je pense qu'il est pas bien. Regarde, il s'est caché.
บุดุนบุดุนบุ ดุนไปแล้ว
Tu vois, là, il se transforme en crabe. Tu vois? Il fait exprès de prendre une forme de crabe, et cetera.
สงสัยอยากมาหาอีกระปู
Regarde, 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 regarde,
Oui, กันบาดแต่
regarde, regarde là.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วดีดองดองไปเร็วตัวนั้น
Regarde, il va.
เบิ้งข้างๆตีนแม่เปิ้ลนี่
โอ้ยยยย
แม่เบิ้งข้างๆตีนแม่เปิ้ล
ไม่ไม่ไม่อย่ามาหาฉันนะ ไปบายบาย
Regarde la sèche, ça y est, il part.
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ไม่
Ouais, elle flotte, ouais.
Oh, là, je vois le bord de ces trucs là.
เราพร้อมที่จะกลับแล้วนะคะ เตรียมของกลับแล้วเรียบร้อยแล้วอีกระปูก็ได้ผู้ละกะคู่ได้ผู้ละกะคู่เลยจ้ะ
C'est toi qui as fait le, c'est toi qui as fait le chariot?
Ouais.
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่ง
Tu vois, papa, il a des super pouvoirs, quoi.
เด็กไทยม่วนอยู่อ่ะ
Avec tous les sacs sur le chariot. Et quand la nage, le sac à dos.
บ๊ายบาย คลิปนี้พวกเราก็ขอตัวกลับกลับบ้านไปนอนก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป
แม่
ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้ของหมาอยู่ไหน
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ่ต้องหาดอกแม่เป็นคน
ไปแล้วค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ
มานี่มา
กลับบ้านกันหมดแล้วหมู่เขาอยากนอนจะคล้องร้องเพลงออมๆบ่ฮะไอริสคุณนะร้องเพลงออมๆไป
Mozzarella, ne t'inquiète pas, Mozzarella.
ถามหาผู้นั้นถามหาผู้นี้อยู่เด้เพิ่นฮะ
Non, non, Elise, Elise.
T'as dit à papy,
มึงดูเพิ่นละว่าปาปีเพิ่นละว่าพ่อปูเพิ่นละว่าพ่อปูจังแม่นพ่อปูเพิ่นบ่บูแล้วหั่นน่ะบ่แม่นพ่อปูเจ้าของเด้นั่นน่ะฮะ <laughs> จังใดไปน้ำเพิ่นเฉยมันก็บ่ฮู้จักเพิ่น
Tu peux en faire un autre?
<laughs> มันก็บ่ฮู้จักเพิ่นจังใดไปน้ำเพิ่นจับมือเพิ่นไปแล้วบาดนี้